สวัสดีครับ แฟนเพจกอนกวยทีวี ทางทางช่อง YouTube กอนกวยทีวีนะครับวันนี้พา มาพบกับหนุ่มรูปหล่อ หน้าตาดีเขาผู้นั้นคือยอดรัก นี่นะครับพลายยอดรัก หล่อมาก นะ นะ
ไม่ขึ้นคีย์เลย
วันนี้พลายยอดรักมาอยู่ที่วัดนะครับเนื่องจากว่า ผู้เลี้ยงนี่ ท่านมามาบวชนะครับนี่มาพักผ่อน ก็เลยนำยอดรักมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ถือโอกาสพักผ่อนอยู่ที่วัดในช่วงเข้าพรรษานะครับ อายุ เท่าไหร่แล้วหลวงพี่
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเองโอ้ยกำลังหนุ่มแน่นเลย สวัสดีครับก่อนแล้ว นี่โอ้สุดยอด โอ้สูงมากเนาะอายุยี่สิบ อ่าเป็นช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับที่ อ่าเป็นหนุ่มรูปหล่อ โอ้สูงมากครับนี่อายุยี่สิบ น่าจะเป็นพอพันธุ์เนาะพอพันธุ์ที่ดีเลยนะนี่
พอพันได้ลูกหลายตัวแล้ว
นี่ นะครับ อ่ายอดรักมีลูกกี่คนกี่กี่ตัวแล้วนี่ลูก
มีลูกสองเชือกจ้ะ
สองเชือกมีลูกเป็นลูกสองแล้ว นะ งานี่สวยงามครับโค้ง สง่า ตอนนี้ควานช้างหลวงพี่เมานะครับก็ มาจำพรรษาอยู่ ที่วัดป่าอาเจียง อ่าก็ อ่า พลายยอดรักนี่ ก็เลยเอามาอยู่ไว้ที่วัดนะครับไม่อยากให้คนอื่นดูแลนะ
พอดี มาอุปชาอุปสมบทอยู่ที่วัดป่าอาเจียง ช้างคิดถึงควานมาช้างมาเลี้ยงด้วย
เอ่อ อ๋อช้างคิดถึงพระ
พระคิดถึงช้าง
พระคิดถึงช้างนะครับก็เลยต้องเอามาอยู่ด้วยกันนะ
อยู่บ้านก็ร้อน
นะก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่ของของชาวชุมชน กวยอาเจียงคนเลี้ยงช้างนะครับที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ อยากดูช้างนะครับอยากดูช้างก็มาที่นี่เลยเป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
โอ้ยดูด้วย โอ้ย
มีช้างกว่า สี่ห้าร้อย เชือกนะครับที่อยู่ที่นี่ หลังจากที่เจอ โควิดนะครับช้างก็กลับคืนถิ่นกว่าร้อยเชือก นะฮะ
มือขวามือขวา มือขวา
ส่วนพลายยอดรักตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าเจียงนะครับก็ ท่านที่เป็น เอฟ ซี ของยอดรักนะครับก็ตามมาดู นะฮะ ไม่
เฮ้ย นู่นเฮ้ย
หนุ่มหน้าตาดีเขาผู้นี้ชื่อว่ายอดรัก
เฮ้ย โอ้เสียงหวานเลยเนาะพี่กำนัน
โอ้
มาแล้วพี่กำนัน มาแล้ว ลำโพงข้างบน
มาเลยครับฝนมาเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ยกขึ้น ยกขาหน้าขึ้นลุก เจ็บขา
อ๋อเจ็บขาแล้ว อ่าช้างเจ็บขาเจ้าของเจ็บเอว <laughs> ควานช้างเจ็บเอว หลังจาก เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับยอดรักอาบน้ำ ยังรอเลยนะครับแต่หลังถัดมานะครับฝนตกนะฮะดินที่นี่เป็นดินแดงยอดรักก็เลย เล่นดินซะแดงเลยนะครับนี่ ตัวแดงแจ๋เลย อาโชว์ยกขาหน่อยยกขา ยกขาหน่อยแล้ว ยกขาหน่อยยอดรัก นี่ยกขาแล้วโอเค ยาวมาก นี่ครับสั่งได้ครับสั่งได้นี่ อาลองอาลอง เสียงหน่อยเสียงเสียง เสียงหน่อยแล้ว เสียง เสียง สุดยอด โอ้ ต้องขอบคุณยอดรักมากเลยนะครับที่แสดงพลังเสียง ที่แสนจะไพเราะให้ ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังกันนะครับนี่คือพลายยอดรักแห่งหมู่บ้านช้างวัดป่าอาเจียง